เรามาดูสำหรับเคสนี้นะครับผมขึ้นตรวจสอบรักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งขึ้นให้ยืนยันเบอร์เก่านะครับแล้วเบอร์นี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะผมมาดูกันว่าเราจะแก้ได้หรือไม่นะ แล้วเราก็ได้ขอข้อมูลกับลูกค้าไปนะครับผมว่าต้องการอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง แล้วก็ขึ้นตามรูปภาพเลยนะครับผมไม่สามารถตั้ง2ชั้นได้นะครับผมเนื่องจากติดฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งเฟซที่ขึ้นแบบนี้หนึ่งเลยนะครับผมต้องเป็นบัญชีที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ผู้ติดตามเยอะหรือว่าสมัคร blue tick นะครับผมถึงจะขึ้นให้ตั้งยืนยัน 2 ชั้นนะครับผม แล้วเราก็แก้ไขได้เรียบร้อยนะครับผมก็ทักไปหาลูกค้าสวัสดีครับผม นี่เป็นรูปที่เราแก้ไขนะครับผมเราก็ได้ส่งยืนยันให้ลูกค้าดูว่าข้อมูลตรงไหมหรือยังไงไหมนะครับ นี่เลยครับติดฟีเจอร์นี่เป็นเฟซลูกค้าหรือเปล่า คุณดำเนินการครบหมดแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะให้ลูกค้าลองเข้าเฟซนะครับผมว่าเข้าได้หรือไม่ นี่นะครับผมลูกค้าก็บอกว่าเข้าได้แล้วครับ โอเคครับ แล้วก็จบไปนะครับผมสำหรับเคสนี้ถ้าใครเกิดปัญหาแบบในภาพสามารถติดต่อเราได้นะครับผมโดยสามารถแอดไลน์หรือว่าแอดเฟซหรือว่าแอด IG เรามาได้เลยนะครับผม และเราจะแก้ไขให้คุณอย่างทันทีครับผม ปัญหาของคุณคืองานของเราครับ